สวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนนะคะ มื้อนี้สาวสารคามจะมานำเสนออาหารเมนูง่ายๆค่ะ เป็นอาหารเย็นของเราวันนี้ มื้อนี้สาวสารคามมีอะไรมาค่ะ อันนี้ไก่สะเต๊ะค่ะพี่น้อง ไก่สะเต๊ะที่หมักไว้ตั้งแต่เมื่อคืนค่ะ โดยที่เฮามีสูตรค่ะ สูตรเฮาแบบใด <laughs> คือเฮาซื้อผงสำเร็จค่ะพี่น้อง แล้วก็เอามาหมัก แล้วหมักไว้ข้ามคืนค่ะ แล้วก็จั่งค่อยสิเอามาทอดค่ะ มื้อนี้สิทอดใส่หม้อทอดไร้น้ำมันค่ะพี่น้อง เฮาสิทอดใส่หม้ออันนี้ เดี๋ยวมาเบิ่งกันเลยเนาะค่ะ ว่าสิออกมาเป็นแบบใด น้ำจิ้มก็สิเฮ็ดแบบง่ายๆค่ะพี่น้อง ก็คือมีผู้สูตรสำเร็จมาแล้วจากบ้านเฮาล่ะค่ะ เอามาให้คนต่างแดนต่างประเทศได้ใช้กันสบายๆเนาะค่ะ คือเป็นสูตรง่ายๆ <laughs> มาแบบซองแล้วเฮาก็มาฉีกผสมหมักไว้ ก็อร่อยได้ค่ะพี่น้อง เดี๋ยวมาเบิ่งกันค่ะ ค่ะ ตอนนี้ก็พร้อมสิมาเฮ็ดน้ำจิ้มแล้วเนาะค่ะ อันนี้ก็เป็นผงสำเร็จค่ะพี่น้อง ใส่ในนี้แล้วค่ะ ใส่เลยค่ะ ใส่กะทิค่ะพี่น้อง กะทิจากไทยก็ยังบ้านเฮาที่ว่ามีข่าวว่าส่งกะทิจากประเทศใดที่เขาเจ้าว่าประเทศไทยนี่ใส่ลิงขึ้นมะพร้าว คือทารุณลิงจั่งซี้นะคะ แต่ว่านอร์เวย์นี่คือยังกินอร่อยดีเหมือนเดิมนะคะ อันนี้สูตรน้ำจิ้มง่ายๆเลยค่ะพี่น้องค่ะ นมจืดค่ะ ใส่นิดนึง ตามสูตรความชอบของแต่ละคนเนาะค่ะ ไก่สะเต๊ะนี่เป็นเมนูที่ถ้าสิบอกว่าเป็นเมนูอาหารว่างก็เฮ็ดได้ค่ะ หรือว่าสิเป็นกับแกล้มกับหยังกับพอดื่มก็ได้ หรือเป็นอาหารเย็นก็ได้ค่ะ แล้วแต่ความชอบความมักของแต่ละคนเนาะค่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งกันค่ะว่าหลังจากที่เฮาเฮ็ดไก่แล้ว น้ำจิ้มแล้ว หน้าตาสิออกมาเป็นแบบใดค่ะ ค่ะพี่น้อง ตอนนี้เสร็จแล้วนะคะ ไก่สะเต๊ะบ้านๆของสาวสารคามค่ะพี่น้อง มาค่ะ มากินข้าวนำกันค่ะ เห็นด้วยค่ะ นี่น้ำจิ้มค่ะพี่น้อง น้ำจิ้มไก่สะเต๊ะเนาะค่ะ เฮาเฮ็ดจั่งกินจั่งซี้เลยค่ะพี่น้อง บางคนก็มักกินเป็นกับแกล้มเนาะค่ะ บางคนก็กินข้าว มาค่ะพี่น้อง กินข้าวนำกันนะคะ เดี๋ยวสาวสารคามขออนุญาตกินข้าวก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ